ค่ะ ร้าน The Bee มาอีกแล้วนะคะอ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่ต้มเสร็จ อันนี้ก็ต้มเสร็จแล้วแม่ค้าก็เอาไปอบนะคะ อบเสร็จมันยังร้อนอยู่ค่ะ ก็จะเอามาพักไว้ก่อนสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วค่อยทอดนะคะ อันนี้เป็นสูตรของที่ร้านนะคะ ไม่ได้ตากแดดจ้า ร้าน The Bee แซ่บอีหลีจะเป็นสูตรอบหม้อลมร้อนนะคะ ไม่ได้อบโอ่งค่ะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็รอเอาไปทอด ทอดเสร็จก็จะพร้อมขายและก็พร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าร้าน The Bee แซ่บอีหลีนะคะ อันนี้นะคะบรรยากาศยามดึก ก็ยังเตรียมความพร้อมนะคะ ถึงฝนจะตก ร้าน The Bee แซ่บอีหลีก็ยังอัดแน่นด้วยหมูกรอบให้คุณเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติม ก็ยังเปิดซอดแจ้งเหมือนเดิมนะคะ ร้าน The Bee ร้านอาหารอีสานอาหารตามสั่ง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ